พี่พี่ลูกพี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ลูกก็ออกมันมามาไว้
ลูกมาไว้ไว้
สบายดีสุขุสุคน
มือ
ตายกำลังสิจับหวยพี่น้องเอ้ยกำลังสิให้ ลูกสาวจิกหวย เนาะมื้อนี้วันที่สิบหก แต่สิให้จิกก่อน ตาม ตามคะแนนโหวตหั่นแหล้วเนาะโพสต์ลงไปอันให้โหวตในเฟซ เฟซบุ๊ก เนาะข้องหวยเสียงแตก <laughs> แบ่งพวก ถามว่าสิให้จิกมื้อนี้หรือมื้ออื่น คะแนนคะแนนเสียงแพ้นได้หลายกว่าก็แม่น สั้นให้ตามนั่นคืออะไรลูกขออีกสักบัดนี้เอียงน้อยลูกหลาคำแพงมาพี่ ไว้ไว้ ไว้ไว้ลูกหลา เอียงน้อยไว้ไว้ เอียงน้อย เอียงน้อยเอ้ยไว้ไว้ เอียงน้อยมาไว้ อืมมาไว้ไว้ลูก อืม โอเค พี่น้องจ๋า เนาะ คะแนนเสียงเอ้ยบ่แม่นคะแนนโหวตมา บอกว่าให้จับมื้อนี้หลายกว่าว่าซั่น จัดไปสิคะ เขาให้ได้ไปรอรุ่นว่าซั่นนะมื้อแลง แต่พี่น้องอย่าลืมเด้องวดที่แล้วนะมันจิกหยัง งวดวันที่สามสิบธันวาเด้
ศูนย์สาม
สามศูนย์
แนวเส้นมันใส่หูเหรอคะ
ยังสิตามแม่นบ่
รถ มันมีสมาธิได้งวดที่แล้วนี่นะ
ก็เปิดไปแล้วแหละ อืมก็เปิดกับปาก
มาเก็บมาไง บักดี
ยังนี่นะอ้าวยังนี่
มีหยังอันนั้นนะ
กระดาษยังไงนี่นะ
อืม พี่น้องจ๋ามื้อนี้เฮาสิให้เอียง จับสามเทื่อพี่น้อง ถ้ามันเป็นไปได้เด้อ อืม
ตอนนี้เฮารู้สึกว่าเย็นแล้วมันสิย่านคนพี่น้องเอ้ยห่างหันพื้นอยู่
โอ้
ย่านบ่อยากจะขึ้นบ้าน
อีร้อยเอาดีๆเด้อลูกหลานคำแพงให้มันแม่นๆนะคะ โอเค แม่นๆค่ะโอเค โอเคไหมคะ อืม
โดย
โอเค อีหล่าคำแพง ให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อลูก เอิดองค์ลงมาเดี๋ยวนี้
ให้ดื่มนมซะก่อน
องค์นั้น
ยังบอก
อาจารย์นั่นยังยังดูดนมอยู่
อาจารย์ยังกินนมอยู่
อืม
ร้อย ร้อย
ไอ้อากินนมมันแล้วก่อนลูกอ่ะ
โอ้ยกับกล้วยกับปากลงลงมาลูกลงมา
ร้อยนั่นจะไปนอนพี่บ่นี่นะ
โอเค
บ่
ครับกล้วย
แล้วเราปากกาเขาไปเลยเหรอวะ
เอาดีๆลูกมื้อนี้นะ โอเคมื้อนี้อีร้อยเอาดีๆเด้อลูกหลานคำแพงเด้อ
แค่ได้ปากกาพุ่นลูก
บ่ได้
นะปุ่มนะ
บางคนก็เข้ามากะอื้อลีลาว่าซั่น
เห็นนะ
จะแม่นลีลาว่าซั่น
เห็นอยู่เฮ้ย
อ้าว
ปากกาทางไหน
บ่บ่อยากเบิ่งก็ไปเบิ่งสำนักอื่นเด้อ
เอามาดูสำนักแม่นะ
นั่น พี่น้องใจเย็นๆอยากได้ตัวดีๆนั่น
ว่าดูสำนักแม่มัน
อ่ะตบอีเอียงแฮะอ่ะจักบาทนะลูก
โอ้ยอยา
มันจะพูด
ไม่เอานะคะลูกไม่เอาค่ะ
อย่าพึ่งน้องแทนใจเย็นลูกน้องแทนมันมันเจาะ
เอามันขึ้นไปก่อนนะแคทจะเอามาลงมามามาแคท บ่ได้บ่ได้มันสิอาละวาดอีเอี้ยง
ฮะ
บ่ได้
เอาไปก่อนลูกเอาไปก่อน ทีละองค์อย่าลูกทีละองค์ลูก
อืม <laughs>
ลูกจ๋า ปากกากันเนาะบ่เนาะ หนึ่ง
คือบทศูนย์ก่อนวะ
ศูนย์บ่
มันบ่แซ่บเป็นนมบักหำบ่ลูก
กินเลยลูก
สอง
อืม
สาม
ลูกหล่าพ่อมอะไรเวนบ่คะ
สบายดีป่ะ
สี
อืม่
ลุง มาหำพร้อมแล้วลูก
ห้า
อืม
มาหำพร้อมแล้ว
สองอาจารย์ประชันกัน
นานไอ้นอน
หืม
ไอ้นอนแนม
เอา
หกเออมันดูแทงเลยมันแทงนะ
แทงเลยพี่น้องเอา
อืม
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 พี่น้องเอ้ยเอาเด้ออืม
อาเฮ็ดใหม่เบิ่งลูก
ลูกหล่าพร้อมแล้วบ่ลูก เอา
เออ
พี่น้อง
อืม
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 เอาลูกระวังอีเอียงกับน้องแทน <laughs>
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยว่าน้องแท่นน่ะเฮ็ดหยังอันนี้นะ
โศกมานนะพี่น้องเอ้ยโศกมาน
พูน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 เฮ็ดตาสิมันสิออกอลีบ่ลูกอ่ะบอกย่าดูลูกมันสิออกอลีบ่
ศูนย์ศูนย์กับอัน
เออนอนมันสิออกอลีน่ะน่ะ
แทงเลย
เอา
เออ
พี่น้องเอียงบาทนี้ <laughs>
มันสิออกอลีบ่ลูก
อืมโอเค
โอเคออกอีหลีอ่ะเฮ็ดอีกคันมันสิออกอลีน่ะ
พวกอะไรก็ลิงกิลิงกุบมาคืนเลยวะ สิมะ
อืมอยากลงเลย อยากลงเลย
เดี๋ยวพันก็ได้ว้ายอย่าพาอาจารย์นะอย่าพาลูกว้าย ข่าวสารเฮาพร้อมพี่น้องจ๋า แต่ว่าเลขเขานำมีเบิร์ดสุโตเนาะนับแต่ศูนย์เบิ้ลศูนย์นำ เนาะ เอ่อแต่ศูนย์ฮอดสิบ เนาะฮอดสิบพันก่อน พี่น้องพันกันยังสิบพันแล้วพี่น้องเฮ้ย สิจิกเราคือมาแห้งทว่างวดนี้
มึงเลยอย่างเด้อ
ทุกคนทุกท่านงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ลองมันออกหกสี่นะจ๊ะ
หกสี่กระถาเบิ่งอาจารย์เอียง
สองศูนย์สองหนึ่ง งวดที่แล้วมันออกหนึ่งเก้า
อืม อืม พ่อเอิญพ่อเลยเลยลูกพ่อ พ่อ
ห้อง
เอิญพ่อไว้ไว้คืออีร้อยเอิญนะ
พ่อ
เมื่อวานนี่ว่าจะเอามันไปนำหักไม่ได้เอาไปเนาะ
พ่อ ห้องทำไม
อืม มันเบาดูเด้
หืม
โอ้
จะได้ก็
<coughs> พี่น้อง จับตาดีๆนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
บางครั้งกำสุดก่อนนี่นะได้ลายบันไดก็
เท่าหก
สองหก
มันหนองเท่าแปด
อืม
อืม
เหลืออีกสองเม็ดนี่นะลูก
อืม
ที่บ่พ้นคนบ่ขึ้น
อืม
ขึ้นสองโต น้องแทนลูกหลานคำแพง
อาแทงมึงดูลูกอาแทงมึงดูเมื่อกี้นี่นะ
มันหนองยังเกาะ
มันสิออกหยังอาแทงให้ยาเทนมึงดูลูก
เอาไว้ไว้แน่ทางนี้สจิกแล้วนี่
ฮะ เออมันอยากเป็ด ไอ้ลูกอ่ะ ยิบ
บ่เอากันเอาใส่มือนะเอาโลดนะ
เอาเสื่องเข่าก่อนถ้าจะบอกนั่นน่ะ
บอ อืม
เร็วลูกเร็วเร็ว
อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
อีลอย
องค์จงลงอีลอยอีหล่าคำแพง ให้โศกให้ลาบอันทานผู้ส้มในลูกหลา เอฟซีเจ้าก็เยอะแยะมากมายลูก
เร็ว
เจ้าอยากได้กงทองบ่ลูก อืม
อืมไอ้เอาเร็วเร็วเร็ว บอบอบอกล้วยกับปากแล้วกินกับปลาอยู่คู่มือ
เฮ้ยมันคือออกเลยเฮ้ยมันใหญ่โพด พันเข่าพันเข่า พันเข่าแน่นๆ
เฮียมันจิบเอาไว้ปะจ๊ะ
ทูเข่าแน่นๆเออ มันใหญ่แล้วมันก็บ่จากขนาดเลย
อืม อาจารย์เขาอยากลงไงได้อาจารย์เขาน่ะ
อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งไล่นั่น
ใจเย็นลูก
เอียงใหญ่อย่าพึ่งลูก โอ้ยลูกหลานคำแพง สิให้จับสามเถื่อมันสิได้บ่ว่ามื้อนี้วะจังใดเนาะ
เสื้อเลยส่งบักคำในหันหนักเอ้ยหน่อย
พี่น้องถ้าบ่จับอยู่คันนะเฮาสิให้ ใส่มือคือเก่าเด้อ อืม เอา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 พอแล้ว
ลูกอ่ะ อย่าคายขี้หนาเลยลูกเด้อ ลูกใส่กระสง
หนูเอียงอันนั้นแม่ลูกหลานคำแพง เอียงน้อย เอียงน้อยมืออื่นเลขออกลูกอันนั้นแม่ อันนั้นแม่อีหล่า เอาเบิ่งอยู่ มันบดไส้ว่าสัน
อืมอยากได้อยู่
อยากเอาอยากเอาพี่น้อง ปันกูสั่นให้โลเลยเนาะโพดโพ
อย่าพาลูกอย่าพาบังคับนะอย่าพา
เอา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 
อืม
ไหลไปได้เอ้ย
เอา <laughs>
เป่าผัดเป่าอันนี้
เปล่าขี้ดินน้อง พี่น้องใจเย็นใจเย็นโอ้ยรุ่นจนว่าอืม
เอี้ยงแม่เมื่อยเลยนะนี่ ก็เจ้าบ่เห็นให้น้องแท่นนะได้ บ่บ่บ่ รีบเอาอยากเอาอยู่นะพาลง
ว่าจะเป็นมึงลีลาได้เอียงเอ้ยกูหันบักแทนตบมึงบาทหนึ่ง
เร็วลูกเร็ว
อ่ะลูกหลานคำแพง
อย่าแพงมันเลยกับมันดื้อ
ก่อยสิบ่แพงเจ้าเอา <laughs> ขู่อยู่กัน บ่ขู่บ่ขู่พี่น้องอ่ะ เดี๋ยวถึงเวลาเพิ่นจิกเองเพิ่น องค์ยังบ่ลงบ่ลูกหล่ะ เอา
เอาใส่มือ
เดี๋ยวนี้อืม
มันยังลีลาอยู่นะ
อืม พี่น้องเฮ็ดจังได๋บัดนี้หืม
แม่น้องแทนสิรับแล้วเยี่ยงบ่เจ้าจุกเถื่อนน้องแทนก็จะลงมาแล้ว เชื่อเขา ต้องมาเรียกมันคอย
อ่าลูกหล่ะเอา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  อีเอียงมันแปดนาทีแล้วได้เอียง
ออก เห็นแกว่าเก่งขึ้นนะมือ
เอียงน้อยอ่ะลูกอ่ะ
โอ้ยจะเป็นมึงลีลาได้เอียงเอ้ย
พี่น้องขออนุญาตนะพี่น้องเด้อบาทนี้ อืม พี่น้องจ๋าไม่ไหวแล้ว อืม เอากำกับบ่ได้บาทนี้สู้ เฮ้ยเอามาใส่มือเขาเนี่ย <coughs>
หัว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 มันเอาทำไมลูก
จิกบอกว่ะ
มันจะเลือกมันเลือกกิ๊ก เอาทำไมลูก
เนี่ย มันเสียเวลาไหม อ่าลูกหลานคำแพง อุ้ยพี่น้องคือยากแท้งวดนี้ ว้ายพี่น้อง มันใส่ไหมนี่ฮึ ฮะ
ยังหูได้นะมันดึงออกมาใบบางใดนี่เนาะ เอาทำไมลูก
ก็เมื่อยเด้ พี่น้องเอ้ย ผ่านไปสิบนาทีแล้วมันสิได้อยู่นี่
เพิ่นลีลาอยากจับอยู่ค่ะ
ตอนเอาไหมเนี่ย
อืม เอาไหมลูก
ตัวไหน
ตอนออกไป โอ้ย
แกน้องแทนจัดการนะเด้อขนาดนี้นะ
อาจารย์ตัวนั้น
ไก่ใช่ไหม
ว้าย ซิลกี้
มันมามันเยี่ยม
พี่น้องยังบอจิกอยู่พี่น้องเอ้ย อีสันละเมื่อยเลยเด้อนี่
อีลอยไม่สิมาหกแปดจะมาแรงนี่ลูกจ้าไปลูกเด้อ อุ้ยเป็นไก่หน่อยแพ้นะ บ อุ้ย
องค์ลงแล้วเด้อทางนี้
หืมองลงนะ
อืม
นี่จับ
ปลาใส่กระต่า
แทงแทงแทงอะแทงแทงแทงอะแทงแทงแทง
จะติ้งน้อยลูกจะติ้งน้อยติ้งจะติ้งน้อย
อืมเลย
เอาเด้อป่านนี้พี่น้องเอ้ยผ่านไปหลายนาทีแล้ว เอาไหนลูก หนูเอียง เอาองค์มาลงตีมือนี่นะหรือจังใด
พอดีล่าไปอีกตอนที่มาจัดการเห็นไหม
ขออนุญาตเฮ็ดคือเก่า อืม
หกแปดมาลูก มาปรึกษากันนี่
เปิด
อย่าให้แม่ได้ลูกเด้อแม่ก็อยากจะจิกคือกันเอาเตียงมา
<laughs> ไวๆด่วนๆโลดมันหลายนาทีเลยนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องหาผ่านมา
ห้า
อืม โพดโพมึงนี่เอียงเอ้ย
เอาเร็วๆลูกเร็วเร็วเร็ว
ให้ลูกละ โอ้ยเฮ้ยนี่จิกแล้ว
ตัวไหน
ตัวนี้ อ๋อ
ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ
อืม
หนึ่งฮะ
หืม อ่าถึงที่สาม ที่จบแล้ว เอาแบบด่วนๆพี่น้องเอ้ยทำแบบบิ้วอารมณ์มันขักอะไรเผื่อสิได้นี่ จบ
เอาไปเอาไปมันยาก
เอียงน้อยมาพี่ลูกเอียงน้อยหายหยาดหมา
<laughs>
ฮิ
มาแล้ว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 
ว มาพี่ลูกโอเค
เอาแต่แม่ มันสองเลย
โอ้ยอีตอกก็พออีตอกมาเนี่ยโอ้ย โอ้ยมันออกไปเลยพี่น้อง มีสัตว์ใหญ่มากวนมัน
เร็ว หนึ่งหา
เอามาพี่ลูกมาพี่มาพี่
หา
มามามา หาหนึ่งเด้อเมื่อกี้นะพี่น้อง
วันครูเขาอ่านอยู่นอนอยู่แล้วหนึ่งหก
เอา
อีต๊อกกูสิมาจิกแทน
ไม่ใช่และเอียงเอียงใหญ่ไม่ต้องเสือกลูก เอียงใหญ่อย่าเสือกเอาว้าย
ไอ้ตอกจับแทน
มันลีลานักใช่ไหมมันเลย กูจิกแม่ง อ่ะ
พี่น้องขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเร่งด่วน เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญ ถ่ายรายนาทีรายกะ
โมแม่นรำคาญมันสิโมโหรุ่นบ่ฮู้จักเทื่อ
แมน พี่น้องจ๋า อ่ะลูกละ นี่นี่นี่ โอเค
ขออนุญาตมาคำพี่น้อง
จบหมาหนึ่งฮะ
ฮะ
หาหนึ่งสี่สิบสี่
สี่หนึ่งห้า ห้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าพี่น้อง
เอาอาจารย์แทนลงมา
มีหายไม่หนึ่งมีสี่จ้ะ
อืม อันก็ตามที่เขาเขียนแหละไม่ได้จกตาดอกเขาก็เห็นไปตามนี่แหละ
เออ เด้อน้องแทนได้บอกพี่น้องถือเด้อลูกเด้อ
อ่ะยกใส่หัวก่อนเฮ้ย อ่ะเด้อ
มันมาในเฮงรวยเด้อลูกเด้อ
อันมันมันอ้าว
อาจารย์แทนจับ อีกมือ
เอาอีกมืออีกมือน้องแทน
เอาลูกอ่ะพี่หยุดจับให้ปะจับให้ยา
อืม
ใส่มือยาเด้อใส่มือใส่มือยาเอาคือได้สามเม็ดบาทเนี่ย
ไม่
หืม
ได้สาม
เอา
เหลืออะไรแม่ลูกลงไปเม็ดหนึ่งเราได้เหลือสอง
<laughs>
เอาไหมเอาไหมลูกเอาไหมเด้อเอาไหมลูกอ่ะ ปา
หลายโพด
เอาขึ้นมาใส่ใส่มือยา
เจ้าเถื่อนที่จะเดี๋ยวนี้นะ
ใส่มือยาลูก
เอาให้ยาลูกเอาให้ยา
เอามา เอออ่ะพอ
เธอทวิตว่าติ
บอ
เออเอาสองเถื่อ
อืม
อ่ะพี่ลูกพี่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  พี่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  มาเขียนพี่
อีเอียงแบบ
สอง
ยากเลยเลยพี่น้องมันนี่นะ
เขียนเขียน
สี่
โคตรยากเลย
หก แปดเก้ามือลูกเด้อ
อืม
สิบ
อืม นี่เอียงจิกมือของได้นี่
สอง
จิกแห้งหมดจังวะ
สิบสี่ สิบหก สิบ สิบแปดไปสิบได้สิบเก้าเลขตัวเก่าวะ
เอา ห้าสิบเก้า กับกล้วยกับอะไรก็ช่างเธอเอี้ยงงวดต่อไปเธอต้องจิกโอเค you know
อายุมายาดู ยิ้มมายาแล้วนี่
พี่น้องผมพอกับน้องเอี้ยงงวดใหม่นะพี่น้องเด้อ เอออันนั้นน้องแทนยิกเอง
เบิ่งน้องแทนเด็กยังวะ ได้แปดอีกฮะ
อืม
แปดอะไรลูก
โอเคโอเคมันสิเคลื่อนไปไปไป
เอาไหม
ยกไปเดี๋ยวอีเกียงจิกนี่ พี่น้องตามนะเด้อพี่น้องเด้อเบาๆจ้ะมื้อแรงนี่ก็เอาไปเสี่ยงโศกเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนาะเอาไปเสี่ยงโศกเบิ่งตามที่น้องเอียงบอกเนาะสามตัวมื้อนี้นะ หาหนึ่งสี่
ตอดล้านกู
<laughs> น้องแทนน้องแทนนะหนึ่งเก้า
บ่ได้เจ๊กพี่
ซุปเปอร์แมน
เพิ่นก็เป็นเป็นเศร้าสองศูนย์
เนาะพี่น้องเนาะเล่นเบาๆเนาะพี่น้องเนาะพอมวนเนาะพอดีมวน เดี๋ยวไปจัดหนักจัดเต็มแล้วล่ะเดี๋ยวสิมาโทษ
จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวสิมาโทษลูกเฮาแต่ว่าอย่าลืมเด้องวดที่ผ่านมานะมันให้เท่าใดนะ
จัดหนักสามศูนย์จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ
อย่าลืมตามสามศูนย์นะเนาะพี่น้องเนาะ
จะได้ค่านมน้องแทน
พี่น้องจ๊ะขอบใจสุขุสุขคน ที่ติดตาม น้องเอี้ยงงวดหนา